สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Call of Dragon มากับผม Mogo อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเซิร์ฟผมจะลงกับเซิร์ฟไหนบ้าง แล้วก็รายละเอียดของซีซั่นสองมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะ เซิร์ฟผมที่รวมเป็น สามสิบหก ห้าสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบเก้า ผมอยู่ แปดสิบสาม นะ เพื่อนๆมีใครอยู่เซิร์ฟนี้ไหมก็มาพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะ หรือเพื่อนๆจับคู่กับเซิร์ฟไหนก็ลองพิมพ์ในคอมเมนต์กันได้นะครับ เพื่อให้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเช็คกันเลยว่าฤดูกาลหน้ามีอะไรบ้าง เราจะไปดูบทนำฤดูกาลใหม่ก่อน อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะข้ามไปเลยขั้นที่หนึ่งก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้เบเฮมอธตัวใหม่อ๋อ อันนี้ก็บอกว่าทำยังไง โอเค อันนี้อันนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วน ที่เปลี่ยนซีซั่นสาม ตอนแรก เอ้ยไม่ใช่ซีซั่นสาม ขออภัยครับ ขั้นที่สาม ปกติเราจะครองมังกรไฟใช่ไหมครับ รอบนี้เหมือนจะเป็นมังกรน้ำแข็งนะ เพราะว่าน่าจะเป็นทีมแบบน้ำแข็งเนาะ เราไปดูคุณสมบัติประจำฤดูกาลเลย อาจจะพิมพ์ไม่หมดเนาะ อาณาจักรใหม่ก็หมายถึงแผนที่ใหม่นะ ดูซิ อันนี้น่าจะเป็นอ่าไอสิ่งสัตว์ประหลาดใหม่นะครับ ที่เป็นไฮไลท์อย่างนี้นะ อ่า อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้อาจจะเป็น คอนเทนต์ใหม่ อันนี้ผมจะข้ามไปเลย สนามพิสูจน์ตน อันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่นะ ไหนดูซิจงต่อสู้กับพันธมิตรของท่านในคำท้า คนแค่รูปปั้นให้กำหนดไว้แล้วค่ะรูปปั้นให้โอ้ อันนี้เหมือนจะเป็น ประมาณว่า relic นะครับ คือเหมือน เหมือนคล้ายๆหมู่บ้านของกิลอะครับ ที่ว่า ถ้าเราได้อันนี้มาแล้วจะทำให้พันธมิตรของเราเก่งขึ้นนี่นะครับ เพราะเขาเขียนอยู่ว่า คว้ารูปปั้นบรรพบุรุษให้กับพันธมิตรของท่าน น่าจะหมายถึงกิลเนาะ เนื้อเรื่องใหม่ อ่า กับกิจกรรมเนื้อเรื่องใหม่ให้เพื่อนๆไปเอาเพชร เอาและรู้เนื้อเรื่องของเกมมากขึ้นนะครับ ก็ดีเลย อ่า เรามาถึงเบเฮมอธตัวใหม่ อาจจะมียักษ์น้ำแข็ง และ มังกรน้ำแข็ง ไม่รู้ว่าใหม่แล้วจะเอาตัวเก่าออกไหมนะครับ แต่ถ้าไม่เอาออกนี่ก็ดีเลย จะได้มีตีเยอะๆเนาะ อ่า ชำระล้างหมู่บ้านไหน จากหมู่บ้านเก่าเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงชอบหรือไม่ ถ้าส่วนตัวผม ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าหนึ่งเลย มันต้อง มันต้องวางที่ไปใช่ไหมครับ มันทำให้เราค่อนข้างเสียเวลาแบบ ไหนจะเรื่องจำกัดจำนวนอีก มันก็อาจจะทำให้เราแบบ ไม่อิสระอย่างที่คิดนะครับ แต่ก็เป็นระบบใหม่ก็ถือว่าไม่แย่ เราลองดูซิว่ามันจะเหมือนเดิมไหม ตรงไฮไลท์ได้เลย แต่บัตร อ๋อนี่เนี่ย แต่บัตรนี้ไม่มีต่อไปแล้ว ทีมของคุณจะต้องขยายอาณาเขตเพื่อช่วยชาว ธรรมดิตที่ถูกปิดล้อมเราชนะกองทัพดักลิงใช่ว่าผู้สนับสนุนจะตอบแทนด้วยมาเตียงเนี่ย อ๋อ เหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ ไม่ได้บอกนะว่าเปลี่ยนอะไร อันนี้ทางผ่าน อ๋อ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ คือเราจะยึดประตูได้ เราต้องยึดเบเฮมอธก่อนเนี่ย ชำระเบเฮมอธในภูมิภูมิภาคนั้น ผ่าน เอ่อ ในของผ่านคุ้มครองบางส่วน เท่านั้นที่จะยึดครองผ่านนี้ได้ ทางผ่านนี้ได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทรัพยากรเฟื่องฟู จุดทรัพยากรทั่วธรรมฤทธิ์ได้รับการอัปเกรดแล้ว อ๋อ อันนี้ต้องให้พูดแบบให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ คือเขาจะปรับสเกล ใหม่ทำให้แบบอย่างเลเวลเจ็ดอย่างเงี้ย จากจากได้ล้าน ล้านกว่าๆผมจะไม่ได้ล้านเท่าไหร่ อาจจะเป็นล้านห้าเลยก็ได้นะครับ แบบเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทำให้บ้านเราทรัพยากรไปไวได้เยอะขึ้น อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพื่อนๆจะได้มีทรัพยากรไม่ขาดเนาะ แต่มานาก็น่าจะยังขาดอยู่หรือเปล่า ระดับดาวสูงสุดของฮีโร่และสิ่งประดิษฐ์ โอ้ อันนี้ก็เป็นระบบเสียตังค์เลยนะครับ แต่ก็อาจจะดีทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ระดับดาวสูงสุดของฮีโร่และสิ่งประดิษฐ์เพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ อันนี้ก็ ไม่รู้จะเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะครับ เราต้องรอดูต่อไปนะ อี พี ของ พี พี อันนี้เหมือนเดิมนะ ระบบนี้อยากจะ complain นิดนึงว่าค่อนข้างเก็บยากแล้วก็ อาจจะเอื้อให้ฝั่งวานมากไปหน่อย แบบคนที่ งบจำกัดก็อาจจะเก็บเวลยากนิดนึง แต่ถ้าสู้สู้กับแบบ กับแบบปั๊มกับกิลก็อาจจะได้เท่าเดิมนะครับ แต่ก็ยังเสียเวลาอยู่ดีนะ ผมมองว่ามัน ทำให้เกมมันแบบ ซีซั่นที่ผ่านมาไม่ค่อยสนุกเพราะว่า มันเป็นซีซั่นหนึ่ง plus ระยะเวลามันเลยสั้นใช่ไหมครับ มันเลยทำให้ ไอ้ระบบเนี้ยใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับ อี พี ของ พี วี พี ก็มาคอมเมนต์ช่วยกันนะ อ่าเราไปดูอันสุดท้ายกันเลย แผนที่ฤดูกาล โอ้รอบนี้จะเกิดแบบติดกันเลยหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆวางแผนกันยังไง ก็มาแชร์กันได้นะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงในการแบบใหม่เป็นอย่างนี้ เพราะว่า มันค่อนข้างแบบ อะไรนะครับ คือ นึกออกใช่ไหมว่าแบบ มันแบบ ติดกันเลยนะครับ แบบว่าประตูเปิดก็พร้อมสงครามกันได้เลยเลยนะเนี่ย ก็ถ้ายังไงก็ลองแบบคอมเมนต์กันช่วยกันนะครับ ว่ามีความเห็นยังไงกับฤดูกาลที่สอง ส่วนอ่าเรามาดูตัวอย่างรางวัลกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม รางวัลอ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เอ่อนับมังกร นับปีศาจแมกมาห้าร้อยเพชรคูณด้วยจำนวนตัว แต่จำนวนตัวจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่เบเฮมอส เบเฮมอสก็ลดลงก็อาจจะทำให้นั่นเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ อ่าไหนเราลองไปดูอันอื่นอ่ารางวัลอันนี้เหมือนเดิม ไหนเราไปดูรางวัลการเจิม อันนี้เอาเหมือนเดิมอ้อมี ดาบพายุหอกขึ้นมานะครับสำหรับการ การเจิม ผู้พิชิตผู้พิชิตมีหอกเพิ่มขึ้นมา แต่ไม่มีดาบของนั้นนะครับ ดาบของม้านะ อันนี้ก็เป็นสุ่มนะครับ ผมจะข้ามไปเลย ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเพื่อนๆรวมเซิร์ฟไหน หรือมีความเห็นยังไงกับ เอส สอง ก็มาแชร์กันนะครับ ส่วนตัว ผมแล้วก็ขอตัวก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ